ถ้าต้องการเก็บค่าเริ่ม D100 ตอนโหลดโปรแกรมไปตั้งที่หน้าไหนครับอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวกับ PLC นะครับสำหรับการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับเขาเรียกว่าการทำ element initialize นะครับสามารถทำหลักๆได้ 2 แบบนะครับ1เนี่ยคือการใช้ตัว flag M8150 นะครับมันนี้มันคอยตัวช่วยที่จะติด 1 ครั้งเมื่อ PLC นี้ถูกเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ดับลงไป อย่างเราต้องการกำหนดค่า D100 ใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียน move k นะครับไปที่ D100 ได้นะครับหรือจะ move ตัวอื่นก็ทำได้เช่นกัน เช่น D102 นะครับแล้วก็ทำการขนานกันนะครับพอดาวน์โหลดลงไปปุ๊บค่าก็เลยถูกเขียนเข้าไป แล้วก็ไปแก้ไขทีหลังระหว่างที่โปรแกรมกำลังรันอยู่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีตัวแปรหลายตัวอาจจะมีเป็น 10 ตัวเป็น100ตัวการมาเขียนตารางใน ladder แบบนี้ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งคือการใช้ตาราง element initialize อยู่ทางซ้ายในตัว project tree ตรงนี้นะครับเราสามารถทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็กดไอคอนตัวนี้นะครับที่มีรูปคทาวิเศษนะครับแล้วก็ทำการเลือก add new element to the table นะครับแล้วก็กำหนด address ได้ครับเช่นเอาเป็น y0 นะครับแล้วก็ทำการกด next ไป มันก็จะใส่ y0 มาให้เราแบบนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอยากให้มัน on ตอน PLC ติดทุกครั้งนะครับหรือจะเป็น y2 นะครับให้เป็น on ด้วย y4 ก็ได้นะครับแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นค่า d ก็ได้นะครับ เช่น d0 นะครับผมอยากให้เป็นค่า 555พอเราเขียนค่าเริ่มต้นที่ต้องการในตารางแล้วนะครับ ก็ทำการปิดไปแล้วก็ทำการ to compile แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แต่ก่อนจะดาวน์โหลดนะครับ ลองเช็คตรง initialize setting นิดนึงนะครับ โดย default เนี่ยมันจะเป็น communication ให้ ถ้าเป็น communication เนี่ยมันจะทำการ initialize เฉพาะเวลาเราโหลดโปรแกรมเข้าไป แต่ถ้าเราเรียกเป็นแบบโปรแกรมนะครับ มันจะทำการ initialize ทุกครั้งเมื่อ PLC เนี่ยถูกเปลี่ยนสถานะจาก stop เป็น run หรือว่าถูกเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ทำการเรียกมันแบบโปรแกรมนะครับ กดโอเคแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเข้าไปที่ PLC นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราลองสับสวิตช์นะครับ จาก stop เป็น run ดู จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัว y เนี่ยก็ติดนะครับ หรือถ้าเรามาลองมอนิเตอร์ดูนะครับ ลองดูค่า d0 เห็นไหมครับ ก็มีค่า 55 เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกใช้แล้วแต่ถนัดนะครับ